เงินกับพ่อไย่พลอย่างเงี้ยก็คือ ก็คือเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงก็คือหนึ่งพ่อไย่พลมีบ่อปลาก็ซึ่ง เอฟ ซี ของพ่อไย่พล ใช่ไหม เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะ หนึ่งพ่อไย่พลมีบ่อปลาก็คือ เอฟ ซี ของพ่อไย่พลนะถ้าจะให้รอปลามากระโดดเข้าไปคล้องไปไปในสวิงของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมันก็ มันก็ไม่ได้เออมันก็ต้อง พ่อไย่พลก็ใช้วิธีในการสอนให้จับปลาก็คือทำยังไงให้ เอฟ ซี มาดู ทำยังไงให้ เอฟ ซี มาดูพ่อไย่พลก็ เอ่อ ต้องยอมทำงานแล้วก็ให้ถ่ายเพราะว่า เอฟ ซี เขาอยากจะดูก็คือสอนให้ ไม่ได้สอนหรอกเขาเรียกว่า บังคับให้หาปลากินเองเออบังคับให้หาปลากินเอง ใช่ไหม อืมนั่นแหละก็ ก็ก็ก็ถ่ายคลิปพ่อไย่พลแล้วก็ต้องทำงานด้วยถ้าไม่งั้นปลามันก็เอามันก็ด่าเอา เอาไปถ่ายแต่คลิปแต่คลิปแล้วไม่ทำงานเออ ใช่ไหม ถ่ายแต่คลิปแต่คลิปก็ไม่ทำงาน อ่าเขาก็จะ เอฟ ซี เขาก็จะด่าก็จะด่าจะว่าเอา เนี่ยก็คือการ เอ่อเป็นที่มาของคำว่าทำงานแลกคลิปนะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าการที่จะหาเงินจาก YouTube มันต้องมีคนดู ใช่ไหม การที่จะหาเงินจาก YouTube มันก็ต้องมีคนดู แล้วคนดูมาจากไหนคนดูก็คือ เอฟ ซี ของพ่อไย่พล พ่อไย่พล เอฟ ซี ของพ่อไย่พลก็คือคนดู มันไม่ใช่ เอฟ ซี ของตัวเองไงเหมือนอิสระไปถ่ายพ่อไย่พลอย่างเงี้ย ถ้าอิสระถ่ายอย่างเดียวเลย ไม่ช่วยพ่อไย่พลทำงานคนก็ดูอยู่แป๊บหนึ่งอะสักพักหนึ่งมันคนเขาก็จะด่าอะไรวะ ถ่ายแต่พ่อไย่พลอย่างเดียวเลยทำไมมึงไม่ช่วยพ่อไย่พลบ้างอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เลย ก็เลยจะต้องเป็น ก็เลยเป็นคำนี้มาอ่าแต่ว่าบางคน พอเห็นว่า พอเห็นว่าปลาในบ่อเออปลา ปลาในบ่อพ่อไย่พลมีเยอะเออแล้วตัวใหญ่ๆน่ากินทั้งนั้นเลยบางคนก็ใช้วิธี ช็อตเอาเออหรือไม่ก็ใช้วิธี เอาแหไปหว่านเอาอย่างเงี้ยแทนที่จะตกเอาตกปลาตกปลาทีละหน่อยหน่อยบางคนก็ใช้วิธีเผลอๆสูบน้ำออกเลยอย่างเงี้ยไหม เออโกยเอาปลาไปหมดเลยอย่างเงี้ยเออโกยเอาปลาไป บ่อตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> บางคนเขาขุดบ่อขึ้นมาเองใช่ไหม แล้วก็โกยปลาจากเอ่อบ่อพ่อไย่พลไปใส่บ่อตัวเองหมดเลย เออปลาซิวปลาสร้อยไม่เอาเลยนะ เอาปลาพวกอะไรอะปลาบึกอย่างเงี้ยเออแพงๆอย่างเงี้ยปลาบึกอย่างเงี้ยปลา เอ่อปลาเนื้ออ่อนอย่างเงี้ยฮะ เออ ปลานิลตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเอาไปขนเอาไปไว้ใน ขนเอาไปไว้ในบ่อของตัวเองหมดอย่างเงี้ย เออแล้วก็เลี้ยงเสี่ยมปลาเออเลี้ยงปลาด้วยการเสี่ยม เสี่ยมว่าบ่อเก่ามันปัญหามันเยอะนะเออมันไม่เหมือนอยู่ในนั่นหรอกอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนอยู่หน้าจอนะเออ <laughs> ใช่ไหม <coughs> พอ พลคิด ทุกคนก็ จะไป ไม่ได้คิดตามแก ไม่ได้คิดตามพ่อไย่พลพ่อไย่พลก็บอกว่า เออก็ต้องทำงานก็ต้องช่วยกันเออก็ต้องนู่นต้องนี่อะไรบางคนก็บอกว่า ก็เหมือนค่อยค่อยก็บอกว่าเออมัน YouTube จะให้ไปเป็น ก่อสร้างมันไม่ได้เออมันจับเป็นแต่กล้องจับเป็นแต่ปากกา มันไปจับเกียงไปจับเลื่อยไปจับ ปูนไปอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้เออมันเป็นได้อย่างเดียวคือช่างเถอะอะไรเงี้ยแต่พ่อไย่พลก็ ยึดติดกับความคิดของตัวเองว่ามันจะต้องพัฒนาใช่ไหมเหมือนที่ตัวเองทำก็คือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ต้องถือว่าแกก็คิดถูกนะ เออแต่ว่าอย่าง อย่างผมเนี่ยผมว่าคิดผิดตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าผมก็คิดว่ามันทำไม่ได้กันหรอกเออแต่สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้กัน <laughs> ใช่ไหมมันก็ทำไม่ได้กันเยอะ อ่ะ ค่อยจะบันทึกไฮไลท์มันค่อยบันทึกยังไงวะ เออระบบใหม่นี่มัน ระบบใหม่นี่มันบันทึกไฮไลท์ไม่ได้เหรอ เออ